โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเทพอีทนะ วันนี้เราเข้าอยู่ ในเกม Mavel Snap นะครับ ก็ใน part นี้เรามารีวิว deck ปราบ deck meta กันนะครับ นะถามว่า deck ปราบ deck meta ในตอนนี้นะครับ ก็ บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ ก็คือ พาดูนะฮะ เอา deck ไหนวะ นี่ฮะ deck OB 40นะครับ ก็ เป็น patch ของ Free Fire แหละ ผมก็มาตั้งชื่อ deck ไว้ช่วงข่าวไว้ก่อนนะครับ นะ deck นี้นะครับก็ดูทรงแล้วทำไมมีการ์ด1 Energy เยอะ0 Energy เยอะนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ นะ key หลักสำคัญก็อยู่ประมาณ 4-5 ใบนะครับ ก็ ใบแรกจะเป็น Ghost นะครับ ก็คือผีแหละ ความสามารถก็ บางคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะครับ การ์ดของคุณจะเปิดตัวท้ายสุดเสมอ จะยกตัวอย่างให้ฟัง ในกรณีนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีกู๊ด turn 6เราคิดว่าลงอะไรแน่ๆนะครับ เขาจะเปิดก่อนเสมอ <laughs> จำไว้นะครับ ถ้าเรามีกู๊ดหรือเขามีกู๊ดถ้าสมมติว่าเขามีกู๊ดเราเปิดก่อน ถ้าเรามีกู๊ดเขาเปิดก่อนนะครับ ใบต่อมาครับ เวอร์คอรี่ครับ ก็เป็นภู3นะการ์ดใบนี้นะครับแต่ก่อนจากภู4นะความสามารถก็โกโคตรเลื้อนนะครับปราบ deck meta ปราบฮักได้สบาย นะฮักลงมาตัวเดียวแล้วก็เอาเวอร์คอรี่ปราบ นะฮะการ์ดทุกใบในพื้นที่นี้จะมีพลังต่อสู้เท่ากับ3นะฮะ ข้อเสียคือถ้าเจอลูกเขตเล่นไม่ได้ แทบจะเล่นไม่ได้ ทอครับเอาไว้ buff damage นะครับ โปเอ็กนะครับ คู่กับ Daredevil นะครับความสามารถ Daredevil ก็รู้กันอยู่แล้วสำหรับ ที่ผมรีวิวในนักสืบตอนนี้ก็ลื้อทิ้งนะครับ เพราะว่าเล่นยากนะ ชางชีครับ เอามาต่อยครับ <laughs> นี่ฮะ เอาไว้เล่นใน turn 6ครับ combo กับกูดถ้ามีกูดนี่ก็เราสามารถคำนวณได้นะฮะ นะคิตตี้พายครับ นะการ์ดนี้เมื่อการ์ดนี้ย้อนกลับขึ้นมือคุณบวก2พลังต่อสู้ลงปุ๊บย้อนกลับเองนะครับ ซึ่งถ้าเข้ามาใหม่ๆก็คือย้อน ลงปุ๊บเราจะย้อนกลับลากเข้าไปในมือแล้วก็ลงอีก โอ้โห มันลำบากเนาะ นะ ส่วนใบอื่นก็น่าจะรู้กันอยู่พอสมควรแล้วนะครับ นะถ้าพร้อมจะรับชม deck นี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูข่าวดีกันก่อนนะครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ ถ้าใครอยู่ม.5 ม.6 นะ ในปีการศึกษานี้นะครับ แนะนำให้ติดตามเว็บหลักไว้นะครับ mytcat นะครับ .com ก็คือ mytcat นั่นแหละ นะ ก็คือ ข้างล่างคันไนะครับ ก็คือจากสมาคมที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้คือเพจหลักนะ ไปติดตามเพจนี้ซะ เพราะว่าเอาจริงแล้วก็ จะมีข่าวโด่งข่าวสารอะไรมากมายนะครับ อย่างล่าสุดปฏิทินการสอบมาแล้วนะครับ เมื่อไม่กี่วันนะฮะ เดี๋ยวผมพาดู อันนี้ของ A Level นะครับ ปี 67 นะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับว่า สอบ A Level บางคณะสอบอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ดูกันนะฮะ นะ ก็ต้องไปหานะครับ ส่วนผมก็หามาแล้วล่ะ นะ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะ สอบ TGAT แน่ๆ TGAT ต้องสอบทุกคนนะครับ ก็ นะ ผมก็ต้องสอบ มันต้องสอบ TGAT กับ TPAT 3นะครับ นะ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คร่าวๆนะ ครับ วันจันทร์ที่ 11 9 โมงถึงเที่ยง โอ้โห มีสอบความสามารถความถนัด ห้องท้ายๆนี่น่าจะหยุดนะครับ เพราะว่ามันสอบ ส่วนใหญ่เขาก็สอบออนไลน์กันนะครับ จะมี TGAT 1 TPAT 1นะครับ ที่สอบด้วยกระดาษนะครับ ของ แพทย์ ใครจะสอบ ใครจะเรียนต่อแพทย์เนี่ย ให้แนะนำสอบ TPAT 1 ไว้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ นะจ๊ะ นี่ อันนี้ของ A Level นะครับ A Level เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมจะต่อพวกวิทยาการคอมวิศวะนะครับ แนะนำให้สอบ รหัส 6263 ไว้นะครับ 61 62 63 นะ อาจจะต้องสอบชีวฟิสิกส์อะไรก็แล้วแต่นะครับ อังกฤษผมว่าน่าจะต้องสอบนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ แนะนำอย่าไปทำตามนะครับ วิธีที่จะหายง่วงที่สุดก็คือ อยู่ไม่นิ่งนะ ถ้ายืนนิ่งๆทำอะไร จดจ่อมากๆเนี่ยมันก็จะง่วงนะครับ ก็มีคลิปล่าสุดที่ไมโอเนสเนาะแข่งห้ามนอนนะ เขาถามว่า อย่าหาทำเพราะว่าหนึ่งมันจะเสียสุขภาพถ้านอน น้อยนะครับ โอเค ลง Daredevil ฮะ Daredevil นี่ นะครับ ค่อนข้างได้ประโยชน์ โอ้นี่เด็กทำลายอีกแหละ กลัวคิวมองเกอร์มากนะ ถ้าลงกู๊ดไปคือก็ไม่ได้เรื่องอะไรนะ อันนี้เรื่องจริงนะฮะ ตอนนี้ เดดพูลครับ เตรียมแล้ว เตรียมรับมือแล้ว โอเค buff damage ไปครับ อุปลีน ไม่เดดล็อกก็ คาเน็ตนะ ตอนเนี้ยที่ผมคิดไว้นะ เดี๋ยวดูก่อน โอเค เดดล็อกนะ เขาจะ buff สนามนั้นนะ ถ้าโปรเอ็กมาเนี่ย เราจะมีโอกาสนี่นะ โยเนี่ย <laughs> ภาคเอง ภาคเอง เนี่ยก็ buff ไปเรื่อย คิดที่พา combo เอเจล่าโหดมากเลย โอเคดูฮะ ว่าเขาจะลงอะไร โอ้โห ลง4ใบเลยเว้ย เขาเปิดก่อนนะ มียอนดู มี เดดพูล แล้วก็ คาเน็ต ท้าวชัวร์เนี่ย วอลคอรี่ปาด ชัวร์ๆเลยนะ วอลคอรี่ปาด เพราะเขาเปิดก่อน เพราะเรามีกู๊ดไง โอ้โห โยเนีย <laughs> โยเนียกูไปเลย <laughs> แม่งเอ้ย โอเค ไปลงตรงนู้นนะ ปาดครับ 12 โอเค ชนะ1สนาม ตอนเนี้ย เนี่ย เล่นได้สบายอะไรเงี้ย เชื่อผมไหม มันต้องมีตัวอะไรลงตรงกลาง โอเค เขาสแนปฮะ ที่แรกกะจะสแนปเดี๋ยวกูแพ้นะ น่าจะเดทแหละ โถ กู๊ดเขาเปิดก่อน เอ้ย ไม่ใช่ เขาเปิดก่อนอยู่แล้ว โอเคครับ โอเคงอน เซตโจน ถึงเว้ยลงชางชีก็ชนะนะ ยำกระหม่อมเข้าที่หัวเรียบร้อย โอ้โห 10โอ้โห เอนเจล่า โคตรโหด ทำมันเล่นไปนะเนี่ย เนี่ย ใช้ IQ เยอะๆนะครับ มี Daredevil ช่วยได้เยอะจริงๆ แล้วเป็นสนามห้องนิรภัยเนี่ยก็ง่ายนะ มีคนบอกว่าให้รีวิวอะไรวะ คอม ไอ้หมดเนี้ย เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง เนี่ย Conquest เนี่ยผมเล่น Infinity อ่ะแพ้เลยอ่ะ deck นี้แหละ เล่นเกมแรกเลยนะแพ้เลยนะ โอเคอีก2ตานะ อ่ะ โอ้ย นี่ฮะคนตื่นแต่เช้านะครับผมนะก็ จะประมาณนี้นะ สาระที่ได้ไปนะครับก็ใครที่อยู่ม.5 ม.6 ก็เตรียมตัวม.5 ใครที่อยู่ม.5 ก็ต้องรู้สถิติล่าสุดนะเพราะว่า เอาไว้ใช้ในการตัดสินใจในอนาคตนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ไม่จุ๊บจุ๊บนี่จุ๊บมั่วไอ้เหี้ยไม่ใช้ก็ไม่ใช้กัน โอเคคิดที่พายครับนะ แล้วทำไมของเราไม่มีวะ โหเมนชั่น แอนแมนเอาลงไปเถอะเพราะยังไงก็นี่เผื่อเป็น อะไรวะ วัวคารี่แล้วได้ปาด <laughs> เลย เลมูเนียนะฮะ สนามนี้ค่อนข้างลำบากเวลาเล่นน่ะ ถ้ามาสนามแรกๆก็จะดีแต่ถ้ามาสนามหลังๆไม่เหลือผมบอกเลย คือมันไม่เปิดตัว ในเทิร์นเนี้ยมันเล่นยากอะ เราก็จะเล่นปิดโปรเอ็กนี่เลยนะ บิชอป ปาร์ตนะ ขอวอร์มมาเถอะขอร้องแหละ โอเคช้างชี5จี้ เอาบีทมาอีก เดี๋ยวกูปาดทางนู้นให้หมดเลย <laughs> ตรงนี้จะเป็น8นะ ถ้าเขาลงตรงนี้ใบหนึ่งสาระสนามนี้ แต่ข้อเสียก็คือบิชอปมันเพิ่ม damage ได้ไง เฮ้ย ไม่ใช่ดิ บิชอปพลังก็เหลือ3 <laughs> ก็ยังมีโอกาสชนะอยู่ ตรงนี้จะเป็น 12 ฮิปมังกี้อันเนี้ย แอนแมนไอแมนแล้วก็ฮิปมังกี้28ปาด ไม่พอ โถตัวจริงอยู่นู่น สมมติว่าเรานี่ย้ายถ้าเราคิดพายย้ายก็ชนะแล้วอะ แหมพลาดนิดเดียว ฮิปมังกี้นี่ก็ต้องเล่นดีๆอะเพราะว่าถ้าเรากูดลงบานเนี่ย บางทีเขาจะทิ้งไว้สนามหนึ่ง เพราะเขาไม่เล่นอะไรเลยมันก็มีนะบางทีก็เล่นเต็มสนามเอาคารี่ปาดเหลือ12นะ โอเค ตัดแม่นเกิน เจอได้ทิ้งการ์ดว่ะ สนามแม่เขาลงแดกก็คือจบอะเราต้องทิ้งอะทิ้งสนามอะทิ้งสนาม <laughs> ทิ้งสนาม ห้องนิรภัยโหเราต้องเล่นถึง4เนาะ ไม่มี ปรับจุกๆอ่ะ โยเนียฮะ คือจะเล่าอะไรให้ฟังนะก็คือช่วงนั้นเนี่ย เมื่อปีที่แล้วถ้าใครจำได้เนี่ย ก็มีการเฉลยสายรหัสนะ แต่ก็ไม่รู้อิโนอินีท่าไหนนะฮะมันก็ ไม่เจอน้องนะก็คือผมอะมันก็ ทีแรกเราก็คิดอยู่แล้วแหละว่า ยังไงก็ไม่เจอเพราะเราไม่ทงไม่ทักใช่ไหมพอล่าสุดมาปีนี้ก็ให้ของขวัญน้องผมโดดเลย ผมไม่ยุ่งเรื่องนี้เลยคือ มันทำใจยากอะมัน พูดได้ตรงมันทำใจยากจริงแล้ว มันก็ไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆก็นี่ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ คอลิวิงครับตัดสวอมนะ ตอนนี้เหลือกี่ใบวะเหลือ4เขาจะลงได้อีก3ใบแล้วก็ให้ตัดเนี่ยนะ นะใครที่รู้ว่าช่วงนั้นก็คือ อะไรวะ สายรหัสก็มานั้นแหละ เฮ้ย มูนไนท์เหรอ อ๋อ หิวข่าว ปาด ไม่ มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว มันจะทำยังไงอ่ะ ชางคีก็ไม่มี ถ้ามีชางคีกูต่อตรงนี้แล้ว ชางคีต่อยก็ไม่พอ เฮ้ย พอ ชางคีต่อยเท่ากัน แต่ก็จะแพ้อยู่ดี นะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ลด117เลยเล่นเด็กนี้ นะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว